สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ผมเคยพาท่านผู้ฟังมาที่ ในดอนเจ้าปู หนองแวงม่วงนะครับ ที่ได้มาเทถนน เข้ามา หาพระประธานนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้เท ทั้งด้านรอบข้างพระประธานแล้วนะครับ ดังนั้นก็ ในมื้อนี้ก็ได้เทเป็นถนนออกไปหาทางนอกไปจดกันครับถนนเจ้าปู นะครับ ขณะนี้ก็รถก็มาแล้วนะครับกำลังที่ หดน้ำ ปรับปูนให้พอดีนะครับ ก็คือเห็นนี่แหละครับ เพราะขณะนี้กำลังเทเทปูนลงนะครับ แล้วก็มีผู้มาเห็นน้ำกันอยู่หลายคนนะครับ สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนนะครับ ผู้ได้ยากก็ ก็ได้มาผู้ได้ง่ายก็มาได้นะครับก็มีปูนอยู่ สามคิว นะครับ ครับก็คือเห็นนี่แหละครับ คอยเอาลงไปขวดไปแล้วถ้ามันยังเทตัวมันยังเขียนไง มาวินด่วนเลยทีผมไม่เอา เออพอดีมีมือมีมือมือรวบมามือเกียง ครับครับพวกคนนี้นั่น ครับก็เป็นที่ครับการเทปูน ให้ถนน เข้ามาหา องค์พระที่อยู่ในดอนพุทธเจ้าปูนี่ก็เป็นที่ครับนี่
ไอ้เมียทำไมมาตอก
โอ้ยแก้เสียใส่เลยติ เอาเอาเลยเอาเลย ก็ลดแล้วลดแล้วลดนั่งลดแล้ว นั่งลดดอกจาก ถังแล้ว ครับก็เป็นที่ละครับ การเทคอนกรีต เป็นถนนกับจังที่ละครับ ไม่เยอะ สองสามสี่ห้าคนนะครับผมว่าเพิ่งนำกันนะครับ กลุ่มหนึ่งก็ไปกีฬาสี ท่านแล้วอยู่ ครับนี่ก็ผมพอจะว่ากันที่เก่าจะพามาเบิ่งก็เป็นที่ครับการเทถนนนะครับก็เป็นลักษณะนี้ละนะครับ นั่นก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำนะครับ จะได้มีการถ่าย ทำยูทูบให้เห็น ทุกขั้นตอนนะครับในการกระทำของ หมู่ชาวบ้านหนองแวงม่วงนะครับ ก็เทเทเนี่ยไปเพื่อละไปจดกับ ถนนที่มาจากเจ้าปู นะครับ แล้วก็เทจากเจ้าปูออกมา ออกไปเพื่อละจนฮอด ข้างวัดไปฮอดหนองหนองเพื่อละครับ แต่ว่าก็รอเจ้าภาพนะครับมีเจ้าภาพ ได้เจ้าภาพมากก็เฮ็ดต่อนะครับ ตอนช่วงมอตันมีนี่ก็ รอไว้นะครับก็คือเห็นนี่แหละครับ การ ได้เฮ็ดแล้วมันก็สิ ดีนะครับเพราะว่าสิการเข้ามาก็สิเข้ามาง่ายแต่เข้ามานมัสการมากราบมาขอพรของจากพระประธานนี่ก็สิง่ายดีนะครับเมื่อเฮ็ดแล้วก็ มันก็ ดูดีขึ้นนะครับก็เป็นลักษณะนี้ละนะครับคือเห็นนี่ละนะครับ ครับ ครับก็เป็นที่ละครับการเทถนน คอนกรีต ในดอนเจ้าปู่ก็เป็นที่ละครับ เมื่อนี้ก็มี ก็เฮ็ดแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับ เทจากพระประธานออกไปนะครับ จนไปจดกันครับ ถนนถึงมาจากเจ้าปู่ไปแล้วครับ จับเกียงจับเกียงตัวมันฝีมือขั้นเทพแล้ว แกเสียไปเลย เจ้าเดียวครับการทำงานนะครับ การทำงานเอาบุญว่าได้ทำงานเอาค่าจ้างรางวัลนี้ครับเนี่ยเฮ็ดเอาบุญเฮ็ดเพื่อความเจริญ เพื่อตัวเองเพื่อลูกหลานเฮานะครับที่เขามานมัสการพระ ประธานในดอนนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย มีทุนมีเจ้าภาพก็เฮ็ดไปเมื่อบ่มีก็รอนะครับ มียามได้เฮ็ดยามนั้นนะครับ ก็ใช้เวลา จนกว่าจะหาได้นะครับ เฮ็ดไปจนกว่าสิสุดถนนนะครับ เมื่อมีศรัทธา บริจาคมากก็เฮ็ดนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างจะมีส่วนร่วมนะครับผู้ใดมี กำลังพอที่ทำได้นะครับก็ มาบริจาคนะครับก็เฮ็ดให้นะครับ เพราะว่าสิ่งนี้ เฮ็ดไปแล้วก็ได้บุญนะครับ ลูกหลานชาวบ้านบ้านใกล้บ้านไกลมานมัสการ พระประธานก็สิได้บุญนำนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ อัน ถ้ามีทุนมากก็เฮ็ดคือเฮ็ดนี่นะครับ เฮ็ดบ่เฮ็ดเอาเงินนะครับเฮ็ดเอาบุญนะครับแต่ละคนก็สละเวลา มาเฮ็ดนะครับ เพื่อตัวเฮียงเพื่อลูกหลานเฮานำนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะนะครับ <laughs> มามาแต่รถซาเล้งมาแต่ว่ารถรถสี่ล้อนี่เฮาสิเฮ็ดอันสนามไปทางนอกติดป้ายพร้อม ห้ามรถเข้าไปเพราะว่าบ่มีบังคับรถ บ่ไกลดอกครับเดือนดอก ท่านก็เลยอัน สิบ่มีหม้องกลับรถเห็นไหม มีถนนมีอันสนามจอดรถไปหานะครับ บางครั้งบางคราวยันมี ลูกหลานบ้านใกล้บ้านไกลเข้ามาก็สิมีบางจอดรถนะครับ เออ <laughs> เอาได้ไหนดอกบ้านนี่ เออจะขวดตีนกันเด้อ คุณยังยังถอยหลังเนาะ <laughs> ฝีมือขันเทียบ <laughs> แค่เสือซะเลยแล้วเดี๋ยวเฮ็ดเอาบุญ <laughs> เอาได้บุญหลายๆเด้อ มีโชคปีใหม่เนี่ยอันสิ้นปีเนี่ย มีโชคมีลาภ มีลาภมีโชคแล้วก็
ในโฮมร่มรื่นดี
เออ แต่มีทุนมา เทตัว ผู้ใดมีกำลังพอสิทำได้ก็ ออกกันเพื่อเล็กๆน้อยๆ มีย่ำไหนก็เฮ็ดย่ำนั้นผู้เฮ็ดเนี่ย เอาหลายดอกบาดนี่ท่วมอยู่ ตะกี้มันบางเกินไปเนาะ เออ อ๋อดึงฮอดมุมได้เขียวได้พี่ฮอดพี่อยู่ ตะกี้มันนั่น น้อยโพด นะเทลงไปเรื่อยๆนะครับผู้ปาดก็ปาดไปผู้กวดก็กวดไป หลายแล้วดิหลายแล้วดิ เออแต่ว่ามันปูนปูนรุ่นนี้เทียบง่ายเนาะ บ่คือเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่มัน <laughs> มีแตะวันยังไง
ว่าว่ากันหินน่ะนะ
ก้อนเท่ากันติ
เออแต่ว่าปูน
แต่ว่าปูนน้อยเห็นบ่เออเออ เอาเอาดีแล้วดีแล้วมื้อนี้เทียบง่าย บารุ่นบารุ่นเขาเอาสูตรนี้เลยเด้อ สูตรได้ยังไงเอาสูตรนั่นละเออ เพราะว่ามัน สะดวกแล้วก็ มันปูนหลายมันก็สิแน่นดีนะ เป็นไงกว่ากัน มันก็เป็นที่แล้วครับ การเทถนน ในดอนเจ้าปู่ก็เป็นที่แล้วครับเนี่ย มื้อนี้ก็มีปูนอยู่ สามคิว นะครับ มีคนมาทำอยู่นำกันอยู่สามสี่คนห้าคนนะครับ ผู้ยากก็บ่ได้มาผู้ง่ายก็ได้มาก็บ่เป็นหยังนะครับ นี่ถ้าเฮ็ดไปซ้ำนั่น แต่ว่าสามคิวนี่ก็บ่โดนดอกทุเที่ยก็บ่โดนก็แล้วนะครับ ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ การทำถนนก็ได้ เพื่อความสะดวกในการมากราบมาไหว้มาขอพรปีใหม่นะครับ ลูกหลานผู้ใดอยากมาขอพร มาขอโชคขอลาภจากองค์ พระประธานในดอนก็ก็เชิญนะครับเด้อ เพราะว่าถนนก็ดีแล้วนะครับถึงว่า ว่าท่านได้เทปูนไปฮอดก็มีความสะดวก ไปพอประมาณแล้วนะครับ ก็ลักษณะนี้ละ คือเห็นนี่แหละครับ มากราบมาไหว้มาขอพร อาจจะได้โชคดีปีใหม่ก็เป็นได้นะครับ เอาเห็นแล้วนะครับเนาะเป็นลักษณะนี้แหละนะครับ ผมก็ได้ลงคลิปยูทูบให้เห็น ให้ผู้ใดมาได้เห็นนำกันนะครับว่าเฮ็ดกันยังไงนะครับการลักษณะนี้แหละครับ มันมันถมลวดได้อยู่ช่วงนี้
เออ มันมันเป็นโค้งๆมันเป็นยังไงบ่
มันเล่มันเล่ดีดขึ้นเนาะ ทั้งช่วงนี้มันก็ลวดได้เหยียบกับใบเมียดมันก็รีบลงน้ำมันก็เลยบ่ได้ได้ฟ้งขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่การเทถนนก็เป็นลักษณะนี้นะครับก็มีสองสามสี่ห้า คนนะครับเห็นนำกันนะครับ ผู้เป็นสร้างก็ ปาดปูนไป ผู้นั่นก็ดึงปูนไป ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย เพื่อว่าความสะดวกความสบายในการเข้ามานมัสการมาขอพร จากพระประธานนะครับที่อยู่ในสวนเจ้าปู่นะครับ ครับการลักษณะนี้นะครับ กับปูนสามคิว ครับการล่องก็ได้ สามเห็นนี่นะครับ ครับ ครับมาเฮ็ดเทลงไปเทละน้อยกวดแล้วแล้วก็ยังยับรถออกไป บ่ต้องใส่ไว้ละเกือบบูดพญาลอย เอาไปเลย ตรวจปาดซะกันไปอย่าวางสีกล้ามก้อนนะครับ
เดี๋ยว ต้องเสียงอ่ะข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเด้อ เดี๋ยวเขาเทีย เออแค่เสียเขา
<laughs> <laughs> เอาเลยมือขั้นเทียบ
มือขมัง
<laughs> เอาโอเคพอยังลอยแล้วก็ว่ามันธรรมดาดิ เป็นสั่งเก่าดิ <laughs> เอาเอาปาดไปปาดไป ก็เป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย เอาขึ้นที่สุดขึ้นที่สุดอันนั่นเขาอยู่เนาะ
เออเดี๋ยวจักหน่อยสิตอบให้ดอก
กันมัน สุดแล้วกันปูนยังอยู่เขาตอก แบบตัว ไปเรื่อยๆ กันได้สุดไหมแล้วก็ ดีแล้วละเออ ก็ได้พอสมควรอยู่เอา เอาไปเรื่อยๆ
ไม่ก็ไม่อยากขึ้นต้อง
เออ ผู้ผู้ภาคแบบไว้กะกาว่าคือว่าจะได้ซ้ำนี่นะ เออเอาหวังว่าก็สิสุดสุดแบบนะครับเนาะ
มันไปแล้ว
เอาน้ำใส่เด้อครับนี่แห้งไหลกะเอาน้ำใส่เนี่ย สาดน้ำใส่สักวันจะเอาลง ทั้งทั้งพี่กับผู้ใส่ สามเหลี่ยมกวดนะครับ ฝีมือเติบอยู่ ไล่นี่ก็ได้ สร้างเก่า ฝีมือขันเทพไปแล้วครับเนี่ย แก้เสือใส่เลย เอาเลยเอาเลยเอาให้กำลังใจ ผู้เฮ็ดเป็นกับผู้นั้นเลยเฮ็ด ก็เป็นลักษณะนี้ครับในการเทปูนนะครับเทถนนเทคอนกรีต ก็มาหาพระองค์พระประธานอยู่ในดอนก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย ผู้เป็นสร้างกับ ปาดไปทำไป ผู้ว่าเป็นกับเบิ่งน้ำกัน ให้กำลังใจกัน แล้วก็กวดนะครับใส่ดึงปูนเอาไปหาแบบ ให้พ่อนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเห็นแล้วนะครับนะ ผมพอยอดว่องเก่าๆที่พามาเบิ่งนะครับมาเห็นนะครับว่าการกระทำ เทคอนกรีตนี่เป็นยังไงนะครับ ขณะนี้ก็ใกล้สิสุดแบบแล้วนะครับ
มันแต่ว่ายังอีกจังหน่อย
หมดแล้วมันปะ อ่าหมดแล้วหมดแล้ว ครับก็ได้ซ้ำนี่สุดแบบพอดีนะครับ ผู้เตะแบบไว้ก็คิดว่าสามคิวมันสิฮอดซ้ำนี่นะครับอ่า ก็ อ่า ของเทเรียบร้อยนะครับสามคิวก็ได้ซ้ำนี่แหละครับเนี่ย ครับ ก็ได้พอประมาณนะครับ เฮ็ดแบบไปพอดีเลยเนาะ พอดีเลย เอาดีแล้วดีแล้ว ครับแบบซุ่มเก่าพะนาว่า ตัวว่างแบบไว้กับว่างพอดีเลยครับปูนสามคิวนะครับกระซ้ำนี่นะครับเนี่ยก็ได้หลายพอสมควรนะครับ แต่นี่คือเห็นนี่แหละได้หลายพอสมควรนะครับ ปูนสามคิวนะครับแต่ลงเรียบร้อยแล้วนะครับเสียแต่กวดตะปัดนะครับ แต่ลักษณะครับเห็นแล้วครับเนาะ ในคลิปนี้ผมพอยอวังที่เก้ากับที่ขอยุติด้วยการลงคลิปอยู่ทั่วไปเพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ